สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะวันนี้กลับมาพบกับพี่ดลยาอีกแล้วนะคะวันนี้พี่ดลยาก็จะมารีวิวเครื่องสำอางต่างๆนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นลิปสติกเครื่องสำอางนั่นนี่นู่นนะคะมากมายนะคะพี่โยก็จะมานำเสนอแล้วก็มาบอกกล่าวน้องๆให้น้องๆแบบ in trend แล้วก็ไม่ตกเทรนด์นะคะว่าเขามีอะไรบ้างในเครื่องสำอางแบรนด์ต่างๆแล้วก็นั่นนี่นู่นนะคะ วันนี้พี่โยก็จะมารีวิวลิปสติก Bobbi Brown นะคะกับเครื่องสำอางของโลล่าต่างๆนะคะแล้วก็ มีหลายๆคนจะถามพี่โยมาว่าพี่โยเนี่ยใช้กันแดดของอะไรนะคะจริงๆแล้วในคำถามเนี่ยพี่โยรู้ว่าน้องๆหลายคนอยากจะรู้ว่าเพราะว่าเห็นหน้าพี่โยเดี๋ยวดีขึ้นพี่โยว่าจริงๆแล้วว่ากันแดดมีส่วนแล้วก็ครีมต่างๆมีส่วนนะคะครีมต่างๆคือครีมบำรุงต่างๆมีส่วนทำให้หน้าพี่เนี่ยดีขึ้นซึ่งจริงๆหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยพี่โยเจอตัวจริงแล้วบอกตอนที่แต่งหน้ากับพี่วันนั้นยังไม่เป็นแบบนี้วันนี้ยังไม่เป็นแบบนั้นซึ่งจริงๆแล้วคือพี่โยก็รู้สึกได้เลยค่ะว่ามันเปลี่ยนไปจริงๆนะคะเพราะเป็นการดูแลตัวเองของพี่จริงๆนะคะถึงพี่จะทำงานเยอะไงแต่พี่ก็ดูแลตัวเองเยอะเยอะหน่อยนะคะก็คือกันแดดตัวนี้นะคะก็คือมาเซโลนะคะคุณน้องที่น้องๆถามกันมานะคะวิโยใช้กันแดดอะไรก็คือมาเซโลตัวนี้นะคะ มาเซโลตัวนี้นะคะเป็นกันแดดสกัดมาจากปลาดาวนะคะซึ่งมีส่วนประกอบเนี่ย ในปลาดาวเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบเป็นเนื้อเยื่อของคอลลาเจนนะคะแล้วก็มีโปรตีนนะคะเป็นส่วนประกอบถึง 50% นะคะแล้วก็ในตัวกันแดดของมาเซโลตัวนี้ที่พี่ชอบนะคะก็คือเขาบอกว่ากันแดดตัวนี้เนี่ยจะเป็นกันแดดที่มีคอลลาเจนซึ่งไปทำให้ เขาเรียกว่าหน้าเราเนี่ยนะคะแบบเรื่องริ้วรอยคุณน้องนะคะจะช่วยทำให้มันจางลงได้ด้วย มันเสมือนว่าเป็นกันแดดแต่เป็นครีมบำรุงเก๋ปะล่ะเหมือนเป็นกันแดดแล้วก็บำรุงไปในตัวด้วยปกติกันแดดเราเห็นกันแดดก็จะเป็นเหมือน primer เป็นรองพื้นแต่ตัวนี้จะเป็นกันแดดแบบเป็นรองพื้นเบาๆนะคะบางๆแล้วก็เป็นครีมบำรุงในคลิปที่แล้วพี่โยทาไปให้ดูแล้วว่าพี่โยแต่งหน้าอย่างนี้แล้วก็ใช้กันแดดตัวนี้ทานะคะเนื้อครีมมันจะเป็นอย่างเงี้ยคุณน้อง นะคะ นี่เลยนะคะสีเนื้อแต่ว่าเวลาทาปุ๊บมันจะไม่หนามันจะบางไปเลยนะคะบางและซึมไปเลยเห็นไหมคะปกติบางยี่ห้อบางแบรนด์ที่เราเคยรีวิวกันไปมันก็คือเหมือนเป็นรองพื้นในตัวนะคะแต่อันนี้คือจะเป็นเหมือนรองพื้นในตัวบางๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาควบคุมความมันระหว่างวันด้วยที่พี่ใช้มานะปริมาณ 30 ml นะคะคุณน้องใช้ได้ประมาณชาติหนึ่งนะคะสำหรับการใช้รองพื้นก็คือการใช้กันแดดนะคะคือแตะแตะแตะแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้านะคะแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วคุณน้องก็ค่อยใช้แป้งต่อแล้วเราจะรู้สึกเลยเฮ้ยหน้ามันแห้งจริงนะคะแล้วมันก็ จะได้หน้าขาวใสด้วยเขาบอกว่าตัวนี้จะมี whitening ด้วยนะคะเนี่ยพี่โยอ่านจากกล่องนะชอบมันตรงนี้ก็คือมี whitening ด้วยเป็น sun perfection ด้วยนะคะเป็น moisturizing ด้วยแล้วก็เป็น anti aging ด้วยนะคะแล้วก็ยังมี UV ตั้ง 50 นะ PA บวกบวกนะคะก็คือกันแดดถึง 50 นะ 50 เท่านะคะคุณน้องและ PA บวกบวกแบบเลิศมากนะคะพี่โยก็เลยชอบตัวกันแดดมาเซโลนี่มากนะคะ พี่โยได้ซื้อมาในราคา 800 บาทนะคะคุณน้องเพราะว่ามัน มันไม่แพงมากนะคะ แต่ว่าคือมันใช้ได้นาน บางคนบอกว่าเฮ้ยพี่โยกันแดดอ่ะ200ก็ได้มั้ง300ก็ได้พี่โยบอกให้คุณน้อง จริงๆแล้วในกันแดดแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะคุณน้อง มันไม่เหมือนกันจริงๆนะคะกันแดดแต่ละตัวมันจะแบบว่าความซึมซาบความหนาความอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยควรเลือกกันแดดให้ดีนะคะเพราะมันจะช่วยปกป้องแสงแดดและทำให้หน้าน้องอะอยู่แบบว่าอยู่นานๆอ่ะเพราะถ้ากันแดดไม่ดีตั้งแต่เช้าปุ๊บเนี่ยถึงน้องจะทาครีมตอนกลางคืนดีๆไงมันก็ไม่อยู่คุณน้องมันก็ไม่เลิศนะคะมาเซโลตัวนี้เลยค่ะจะช่วยน้องได้นะคะคุณน้องเนาะก็คือเหมือนกันค่ะพี่ก็พยายามหาสิ่งดีๆมานำเสนอนะคะอย่างตัวนี้มันเป็นตัวใหม่จริงๆของบ้านเรานะคะคือเป็นกันแดดปลาดาวนะซึ่งแบบว่าน้องหลายๆคนบอกให้พี่ปลาดาวมันจะช่วยได้จริงเหรอมันจะแบบนั้นนี่มันเป็นการจินตนาการหรือเปล่าไม่ใช่นะคะคุณน้องเพราะมันมีคอลลาเจนมีโปรตีนมันซึมสู่ผิวเร็วมากแล้วมันก็เนียนมากอะนะคะเวลาใช้ปุ๊บหน้ามันจะแบบว่าเหมือนแบบบางๆเบาๆแล้วเนี่ยอย่างที่พี่โยทำคลิปไปนะคะโอเควันนี้นะคะพูดถึงเรื่องลิปสติกกันบ้างนะคะเมาลืมอีกแล้วสไตล์พี่ก็เป็นคนชอบพูดอยู่แล้วนะคะถ้าใครเจอพี่ก็รู้ว่าพี่เมาลืมโอเคลิปสติก Bobbi Brown นะคะตอนนี้เขาทำสีออกมาใหม่ๆสวยๆเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าสี crazy color อะไรประมาณนี้ถ้าพี่เรียกผิดก็อย่าว่ากันนะ Bobbi Brown เขาทำเป็นสีออกมาแบบหลายสีมากนะคะปกติแล้วถ้าใครใช้ลิปสติก Bobbi Brown จะรู้ว่าลิปสติก Bobbi Brown จะเป็นสีออกแนวแบบนูดๆหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสีชมพูนูดน้ำตาลนูดหรืออะไรเงี้ยนะคะแต่ตัวนี้เนี่ยเขาจะแบบว่าเป็นสีที่แบบสวยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยแล้วก็แบบชอบมากนะคะราคาประมาณ 1,000 บาทนะคะคุณน้องต่อ1แท่งนะโอเควันนี้พี่โยได้ไปเลือกสีมาคือ Pink Material นะคะเป็นสีที่แบบว่าสวยหวานแล้วก็แซ่บมากคุณน้องนี่ค่ะ นี่ Pink Material นะคะเป็นสีโอรสชมพูนะคะคุณน้องเดี๋ยวพี่โยจะทาให้ดูนะ เห็นไหม แป๊บนึงนะคะ มันสีมันไม่ค่อยนี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ Pink Material นะคะคุณน้องเวลาทากับปากคือแบบหวานฉ่ำมากวันหลังเดี๋ยวพี่มารีวิวให้ดูคือปลื้มมากสีนี้สวยมากๆแล้วแบบเฮ้ยวันที่ไปลอง test ซื้อที่เคาน์เตอร์ Bobbi Brown ที่ลาดพร้าวนะคะแล้วแบบเฮ้ยมันสวยจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอีกสีหนึ่งที่พี่โยปลื้มปริ่มมากในขณะนี้นะคะก็คือสีBikini Pink นะคะหลายๆคนมีหลายคนชอบนะคะอันนี้เลยค่ะคุณน้อง นะคะก็จะอันนี้จะสว่างกว่าเห็นไหมครับเพราะว่าเขาทำสีออกมาเป็นสีสว่างๆเนอะอันนี้ก็จะเป็นสีแบบชมพูนูดๆหน่อยเห็นไหมคะก็คือจะนูดเบากว่าแต่คล้ายๆกันแต่จะนูดเบากว่าซึ่งเราเลือกคือพี่โยเอามาทำเจ้าสาวเนี่ยบางทีเราเลือกสไตล์แบบว่าเจ้าสาวบางคนแบบอยากได้แบบว่านูดๆเบาๆนะคะพี่โยก็จะเลือกสี Bikini Pink นะคะแต่สำหรับเจ้าสาวที่ต้องการแบบว่าให้มันดูหวานๆฉ่ำๆเนี่ยก็คือจะเลือกสี Pink Material อันนี้นะคะ Pink Marine Pink Martini Pink Martin อุตละ Pink Martin ค่ะคุณน้องสีแรก Pink Martin นะคะต่อไปนะคะเป็นสีที่ก็ชอบอีกสีหนึ่งทำไมถึงเลือกของ Bobbi Brown เป็นสีโทนชมพู Bobbi Brown ทำสีโทนชมพูนูดสวยมากคุณน้องแล้วก็ปลื้มมากนะคะอันนี้ก็คือแต่อันนี้คือไม่ชมพูนูดมากนะคะชมพูออกจะแบบสว่างนิดนึงก็คือสี Neo Pink นะคะพี่โยชอบมากคุณน้องกดไลค์มากนะคะนี่เลย นี่ค่ะสีแรกนะคะ Neo Pink เนาะ อันนี้ Pink Martini นะคะแล้วก็ Bikini Pink นะเป็น3สีของ Bobbi Brown เลยนะคะที่เป็นสีที่แบบว่ากำลังแบบว่า อินมากๆนะคะในหนังสือหลายๆคนไอ้หนังสือนิตยสารหลายๆอันก็บอกว่า Bikini Pink เนี่ยเป็นสีที่แบบฮิตมากแล้วก็สวยมากๆนะคะต่อไปนะคะน้องนาเดียที่โรล่าฝากพี่โยมาบอกว่าโรล่าเนี่ยเขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่มานะไม่ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เก่าแต่ว่าจากที่มันหายไปนานแล้วมันก็กลับมาแล้วนะคะก็คือตัวนี้ค่ะคุณน้องตัวแป้งที่ทำให้หน้าวิงวิงเงาเงานะคะอันนี้เลยนะคะแป้งที่พี่หยกว่าโคตรวิงนะคะคุณน้องนี่เลย อันนี้ก็อาจจะไม่เห็นอะทาที่หน้าเลย นี่นะคะเห็นไหมคะมันจะเป็นเงาเงาเนอะบางคนนะคะอย่างพี่โยเนี่ยบางคนบางลุคเนี่ยพี่โยจะใช้รองพื้นหรือว่ากันแดดเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยใช้เนี่ยปัดทั้งหน้าเลยนะคะคุณน้องแล้วมันจะเป็นเงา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 ทั้งหน้าเลยทำให้หน้ามันดู glow glow เงาเงาแล้วมี shimmer บางๆเป็นเกล็ดละเอียดละเอียดมันเป็นสกัดมาจากผงไข่มุกนะคะคุณน้องแล้วมันจะแบบว่าเหมือนทุบละเอียดมาทำให้หน้ามันวิงวิงสว่างสว่างซึ่งปลื้มมากอันนี้นะคะโลล่านะคะคุณน้องตลับนี้น่าประมาณ 1,100 มั้งซื้อที่น้องนาเดียนะคะที่เซ็นทรัลลาดพร้าวได้เลยนะคะน้องนาเดีย take care น่ารักมากนะคะลองไปดูนะคะก็มีผลิตภัณฑ์เก๋ๆหลายอย่างมากแป้งเปิ้งอุ้ยเลิศเดี๋ยววันหลังพี่โยจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะคะอีกตัวหนึ่งที่พี่โยปลื้มปริ่มมากก็คือตัวคาบุกิอันนี้นะคะที่พี่โยรีวิวไปเมื่อคลิปนี้เลยนะคะก็คือตัวคาบุกิตัวนี้เป็นตัว control หน้านะคะมีทั้งหมด3สีเนาะก็คือสำหรับ พี่โยเคยรีวิวไปแล้วว่าบางคนเนี่ยทารวมกันเลยปัดทีเดียวแบบรวมกันอย่างนี้เลยก็ได้นะคะแล้วก็มาปัดหรือบางคนจะแยกสีนะคะอย่างเช่นปัดแก้มสีน้ำตาลก็เอาสีเนี้ยไปเป็นตัวเฉดได้นะคะก็คืออันนี้เลยค่ะคาบุกินะของโลล่านะ อันนี้เลย นะคะอ่ะตัวต่อไปของโลล่าที่ปลื้มเหมือนกันแล้วก็เป็นแป้งที่แบบว่าเก๋มากนะคะก็คืออันนี้ไม่ใช่คาบุกิสิเขาเรียกว่ารุ่นเกอิชา เกอิชานะคะเดี๋ยวจำผิดนะเกอิชาเดี๋ยวไปซื้อกันนะคะอันนี้ประมาณ 1,300 นะคุณน้องเกอิชานะคะของโลล่านะโอเคตัวต่อไปนะคะก็คือตัวสุดท้ายแล้วนะคะที่พี่โยจะรีวิวเนี่ยก็คือ Sweet Love นะคะเป็นแป้งที่พี่โยว่ามันสามารถใช้ทาตัวได้ด้วยแล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วก็มี shimmer บางๆนะคะแล้วก็ทาที่หน้าได้ด้วยแล้วก็ทาที่ตัวได้ด้วยนะคะก็คือตัวนี้ค่ะ ตลับมันจะใหญ่ๆแบบนี้นะก็คือในรุ่นของมันก็คือมีสีชมพูกับสีนี้นะคะพี่โยเลือกสีครีมมาเพราะว่ามันจะแบบว่าอ่ะจะแบบตรงไหนดีเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นเงาๆนะคะคุณน้องแล้วหอมเหมือนคุกกี้เลยจริงๆนะคะลองไปดมได้ที่เขาดมได้ที่เคาน์เตอร์โลล่านะคะคุณน้องมันจะหอมมากๆแล้วก็สามารถใช้ทาตัวเป็นบรอนซ์เงาๆอย่างเงี้ยสมมติเราลงตรงนี้เราก็ ทาให้มันเป็นร่องอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือจะแบบ โอเคอ่ะจะทำให้แบบสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะโอเคค่ะวันนี้พี่โยไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะคะยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะคะสำหรับคนที่จะซื้อเครื่องสำอางหรือซื้อต่างๆก็ดูตัวเองก่อนนะว่าเราเหมาะสมกับอะไรอะไรยังไงนะคะแต่ตัวหนึ่งที่พี่โยปลื้มมากตอนนี้ก็คือตัวกันแดดปลาดาวตัวนี้นะคะก็คือมาเซโลตัวนี้เลยนะคะเขาบอกมีโปรโมชั่นนะคะจาก980เหลือ800นะคะสำหรับแฟนคลับพี่โยนะสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้อะไรเงี้ยพี่โยก็จะให้หัวคลิปไว้สำหรับน้องๆที่อยากได้ก็ไปหาซื้อกันกันละกันนะคะวันนี้พี่โยไปก่อนขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะ